ครับ สวัสดีนะครับ ครับในการบรรยาย หัวข้อนี้นะครับ เรามาเจอกันก็เป็นส่วนที่เรียกว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะครับ เพื่อ แบ่งปันนะครับ หรือว่าแชร์เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเทรดนะครับ โดยเฉพาะหัวข้อที่จะคุยกันวันนี้นะครับ ผมตั้งเป็นหัวข้อหรือว่าเป็นเหมือนชื่อ ประเด็นรายการใหม่ที่จะคุยนะครับ ที่ว่าเป็นตกผลึกการเทรดนะครับ ก็พยายามจะเอาเรื่องราวต่างๆที่อ่านเจอนะครับ แล้วก็บทความต่างๆที่ได้พบมาแล้วมันน่าสนใจนะครับ ก็จะสรุปเอาไว้ให้ แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับ ในรูปแบบที่เป็นคลิปการบรรยายสั้นๆนะครับ แล้วก็ตอนท้ายนะครับ ก็จะตอบคำถามสัก 2-3 คำถามนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามนะครับ เพราะว่าดังที่ได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ว่าอยากจะทำไลฟ์สดแบบที่เรียกว่าได้คุยหรือว่าได้แลกเปลี่ยนนะครับ กับสมาชิกที่ติดตามกัน โดยเฉพาะในปีนี้นะครับ ซึ่งเริ่มจากเดือนนี้นะครับ ผมพอจะมีช่วงเวลาว่างมากขึ้นนะครับ ก็จะพยายามทำ เป็นเหมือนการไลฟ์สดแบบนี้มากขึ้นนะครับ จะได้มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกันเยอะขึ้นนะครับ ประเด็นวันนี้นะครับ ตกผลึกการเทรดนะครับ ใน episode ที่1นะครับ ผมนำบทความหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้อ่านแล้วแล้วชอบนะ แล้วก็กลับมาอ่านซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ก็เลยนำมาสรุปแล้วก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ บวกกับมันมีสมาชิกหลายท่านถามเข้ามาเยอะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความสำคัญเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินนะครับ ซึ่งบางครั้งก็เป็นคำถามเหมือนกับว่าเป็นพื้นฐานทั่วไป แต่ก็อย่างที่ได้พูดบ่อยๆว่าความเข้าใจและความเชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะความเชื่อหนึ่งที่ผมเห็นมาตลอดหลายปีมากๆที่ผมทำเรื่องนี้หรือว่าเทรดเรื่องนี้หรือว่าเทรดมาเนี่ยก็คือว่ามีจำนวนไม่น้อยนะครับที่เชื่อว่าถ้าคุณเทรดได้แม่นยำหรือว่าเหมือนที่เขาโฆษณากันคือแม่นยำ 89% 99% แล้วเนี่ยการบริหารจัดการเงินมันไม่สำคัญนะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างบทความนี้ที่เป็นบทความที่เก่านะครับ แต่เป็นบทความที่ดีมากๆ และเป็นบทความที่ผมเซฟเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเทรดเลยนะบทความที่ออกมาช่วงปี 2004 และเป็นบทความที่ผมใช้ว่าบทความเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะฮะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเริ่มต้นเนี่ย คือคุณต้องเข้าใจตอนผมเริ่มต้นย้อนไปประมาณปี 2000 เรียกว่าก่อน 2008 เนี่ยประมาณ 2006 2007 เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเหมือนทุกวันนี้นะครับ ไม่ค่อยมีบทความ ไม่ค่อยมีคนออกมาพูด ไม่ค่อยมีกูรู ไม่ค่อยมีเซียนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเรียนรู้มันหายากมาก แต่ประเด็นคือตอนที่เริ่มต้นก็เหมือนกับทุกคน คือเราก็ศึกษาในสิ่งที่เราอยากจะรู้นะครับ และบางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราอาจจะมองในมุมที่มันแตกต่างไปนะครับ ดังนั้นบทความนี้ที่ผมเล่าว่าเป็นบทความเปลี่ยนชีวิต เพราะว่ามันเป็นบทความที่ เขียนโดยมืออาชีพนะครับ แล้วเขียนในมุมมองของมืออาชีพ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับ Fund Manager เกี่ยวกับ Hedge Fund หรือว่า Prop Trader มันเป็นย้อนกลับไปสักปี 2004-2005 เป็นเรื่องที่ไม่ได้เปิดเหมือนในทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยบทความนี้จึงเป็นบทความที่ผมบันทึกเอาไว้หรือ save เอาไว้ แล้วผมคิดว่ามันดีมาก แต่สิ่งที่ผมอยากให้เราดูเรื่องหนึ่งคือว่าบทความนี้เขาเขียนถึง Money Management นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ เป็นเรื่องที่เทรดเดอร์ในตลาดอเมริกาในตลาดยุโรปเนี่ยเขาใช้กันมานานแล้วนะครับ ดังนั้นประเด็นที่คนชอบพูดว่าเรื่อง Money Management เป็นเรื่องใหม่เนี่ยต้องขีดฆ่าออกไปนะครับว่ามันไม่ใช่นะครับ มันมีมานานแล้ว หรือว่าถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ยอย่างในยุคของคุณเจสซี่ลิวิงมอร์เขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้นะครับหรือว่าอย่างคุณเจสซี่ลิเวอร์มอร์ก็พูดนะครับหรือแม้กระทั่งหนังสือดังๆ อย่าง Turtle Trading System เนี่ยเขาก็พูดเรื่องพวกนี้ไว้ ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับส่วนประเด็นที่ความเชื่อว่าถ้าเราเทรดแม่นๆนะครับ 99% 90% แล้วมันไม่สำคัญเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าบทความนี้เขาสอนเรื่องการบริหารจัดการเงินหรือว่า money management ได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาพูดในวันนี้คือว่าการบริหารจัดการเงินเนี่ยแนวคิดมันไม่ใช่มีอะไรซับซ้อน มันแค่บริหารว่าเงินที่เรามีเนี่ยเราจะเข้าไปเดิมพันเข้าไปเทรดยังไง ให้มันเกิดประสิทธิภาพคำว่าประสิทธิภาพหมายความว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเชิงลบเนี่ยที่เรียกว่าเป็นการขาดทุนเนี่ยมันไม่เอฟเฟกต่อภาพรวมทั้งหมดดังนั้นแนวคิดมันมีอยู่แค่นี้ครับส่วนผลกำไรเนี่ยเหมือนที่ได้บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับระบบขึ้นอยู่กับตลาดขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ดังนั้นเวลามืออาชีพเขามองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้ 100% ดังนั้นเรื่องเหล่านี้มันจึงเป็นสิ่งที่ยากจะคาดเดาให้แม่นยำ 100% แต่เรื่องการคุมความเสี่ยงว่าในหนึ่งครั้งที่คุณเทรดเนี่ยคุณจะขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ 100% นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยวางแผนได้ ดังนั้นเนี่ยวิธีคิดของคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาจึงให้ความสำคัญกับสิ่งที่ควบคุมได้นะครับนั้น Money Management มันจึงมีความสำคัญ แล้วอีกเรื่องนึงเนี่ยที่บทความนี้พูดไว้ได้ดีและน่าสนใจมากคือบอกว่าการบริหารจัดการเงินเนี่ยเป็นการ limit หรือควบคุมการขาดทุน แต่ผลที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน มันเป็นเรื่องของจิตใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวบทหัวข้อต่อมาผมจะพูดให้ฟังว่า ถ้าคุณอยากจะเทรดแล้วนิ่ง เทรดแล้วมีประสิทธิภาพในการเทรดที่ดี หรือว่ามีสภาวะ state ของอารมณ์และจิตใจที่ดีเนี่ยทำไมต้องใช้ Money Management นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะ แต่ใน part แรกในขอรีวิวบทความให้ฟังนะครับ แล้วก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากสนใจลองไปอ่านลองไปศึกษาเพิ่มนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะเหมือนได้บอกเขาว่าองค์ความรู้หลายๆเรื่องที่มันน่าสนใจมันดีๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีคนแปลเป็นภาษาไทยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ mass ไม่ใช่เรื่องที่ จับต้องทางตลาดเยอะนะครับ แต่บทความนี้ดีนะครับเขียนมาในปี 2004 นะครับ เขียนโดยคุณมาลุคุณเมเร่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบทความที่ผมแนะนำเพราะว่าอย่างที่กล่าวคือว่าเขาไม่ได้พูดแค่เรื่อง money management อย่างเดียวนะครับ ที่บางคนอาจจะบอกว่ามันยากเป็น math ซึ่งอันนี้ก็จริงฮะมันก็เป็นอย่างนั้น แต่เขาพูดให้เห็นภาพรวมแล้วก็basic แนวคิดด้วยนะครับ อันนี้คือตัวลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ เขาสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะฮะว่า money management คืออะไรสำคัญยังไงนะครับ แล้วก็สอนเรื่องเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์เบื้องต้นนิดหน่อยด้วยนะครับ แต่ก็มันไม่ลึกนะ เพราะมันยาวประมาณสัก 4-5 หน้าเอง ดังนั้นถ้าใครมีความตั้งใจจะอ่านเนี่ยนะคุณก็ลองอ่านน่าจะจบ แต่เขาใช้คำว่า key component หรือว่าหัวใจสำคัญ แต่ที่ผมพูดตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมจะมารีวิวหนังสือให้ดูนะ มีหนังสือด้านนี้อีกเพียบเลย ซึ่งถ้าคุณต้องการจะเจาะลึกหรือว่าลงลึกๆเนี่ย คุณก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับทีนี้ประเด็นหนังสือเล่มนี้ที่ผมนำมาเล่าเพราะบทความเรื่องนี้ที่ผมนำมาเล่าเพราะว่ามันจะปูพื้นฐานได้ดีมากในการศึกษาต่อไป ทั้งการอ่านจากหนังสือก็ดีนะครับ หรือว่าการอ่านจากบทความก็ดี หรือว่าการอ่านจาก paper ต่างๆ ก็ดี ซึ่งมันมีเยอะเป็นเยอะมากๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้จักแต่ทางด้านที่เกี่ยวข้องกับ trading strategy บ้างเกี่ยวกับ technical analysis บ้าง แต่เรื่องของ money management เนี่ยทุกวันนี้องค์ความรู้ก็ดีนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิชาการมันมีเยอะนะครับ เราอ่านได้นะนี้ถามว่าบทความนี้นอกจากพูดถึงเรื่อง mindset เรื่องความสำคัญ เรื่ององค์ประกอบสำคัญของ money management แล้วเนี่ย มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าถ้าเราอยากจะ start หรือเริ่มต้นเนี่ยนะครับเขาก็มีการอธิบายโมเดลนะครับ หรือว่าอธิบายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิธีการคำนวณเบื้องต้นให้ ซึ่งเขาทิ้งไว้มีทั้ง volatility based model นะครับ เรื่องของ optimal F model หรือว่าพวกที่เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่า fixed fractional model ทั่วไปเขาก็มีการพูดถึง ดังนั้น ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้ money management เนี่ยเขาคำนวณยังไงเขามีแผนยังไงเนี่ยลองอ่านบทความนี้ได้นะครับ ซึ่งผมใช้ดูสั้นๆแล้วกันนะ อย่างเช่นตรงนี้ครับเห็นไหมเขาจะอธิบายว่าวิธีการคำนวณการคิดค่าต่างๆ เป็นยังไงนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งคลาสสิกนะอย่างเช่น Kelly Formula นะครับ ซึ่งอันนี้ใช้กันหลายคนมากนะที่เรียกว่า Optimal F เนี่ยทั้งหลาย approach หลายโมเดล โมเดลของ Ralph Winch โมเดลของ ตั้งแต่เริ่มต้นก็ดี หรือโมเดลของหลายๆท่านเนี่ยเขาก็มีการอธิบาย basic นะครับแล้วก็พูดถึงนะแต่เรื่องพวกนี้ถ้ายากไปไม่ต้องกังวลนะครับ ยากไปไม่ต้องกังวลข้ามไปเลยนะให้ดู concept ดูสิ่งสำคัญ ถ้ารู้สึกว่า math มันยากต้องคำนวณค่าต่างยากยังไม่ต้องไปทำนะเพราะว่าเวลาเรียนอะไรก็ตามเนี่ยอย่าเพิ่งไปโฟกัสในสิ่งที่ยากหรือ advanced เพราะถ้าคุณไปโฟกัสในสิ่งที่ยากและ advanced เนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันท้อหรือว่ามันไม่ไหว บางคนเนี่ยพูดกับผมเสมอว่ารู้ว่า money management มันสำคัญ แต่ไม่ค่อยชอบเลยมันคำนวณยาก ซึ่งในปัจจุบันนี้ถ้าคุณใช้spreadsheet อย่าง Excel นะคุณก็คำนวณได้ แต่ว่าหลักการหรือว่าสมการหรือสูตรเนี่ย ถ้าเรายังไม่ชอบเราไม่ต้องไปกังวลมาก เราใช้basic ธรรมดาทั่วไปเป็น fixed ratio เหมือนเราเคยได้ยิน เช่น 2% rule หรือว่า 10% rule หรือว่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะ เพียงแต่ว่าขอให้มีนะครับ ให้มีตัวสำคัญในการจัดการเงินหรือ limit ความเสี่ยง มีการดีไซน์ค่าของ risk per trade หรือว่าออกแบบตัวความเสี่ยงที่เราจะรับได้สูงสุดให้เหมาะให้เป็นนะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะครับ บทความเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนผมเล่าสรุปแค่นี้ก็จบแล้วนะฮะแต่ที่ผมอยากจะให้เราดูสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ชอบเรื่องโมเดล และยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนี่ยมันมีkey เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าในบทความเนี่ยเขาอธิบายไว้ได้ดี แล้วก็ผมอยากจะเล่า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาบอกว่ามืออาชีพซึ่งในที่นี้เขาอ้างอิงถึงพวกที่เป็น prop trader หรือว่าเทรดเดอร์ที่ทำงานให้กับกองทุนนะครับว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เขาใช้เรื่องของแผนบริหารจัดการเงินแล้วนะมันทำให้อยู่รอดในตลาด คือจะเห็นนะบทความเนี้ยเขาไม่ได้พูดเรื่องการทำกำไรปีละเป็น 100% นะฮะคือผมเห็นเยอะมากเลยนะที่คนพยายามจะเอาตรงเนี้ยเอาความโลภตรงนี้เป็นตัวไดเป็นตัวจูงใจให้คนเข้ามาร่วมกลุ่มร่วมก๊กแล้วก็พยายามจะทำให้เทรดเดอร์ในเชื่อเรื่องพวกนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการมองเรื่องเงินหรือกำไรไม่ใช่เรื่องผิดนะเพียงแต่ว่าต้องมองในเรื่องของความเป็น realistic หรือว่าความเป็นเหตุเป็นผลที่แท้จริงนะครับแต่การบริหารจัดการเงินเนี่ยมันสอนเราอยู่รอดดังนั้นการอยู่รอดได้5ปี10ปีเนี่ยโอกาสมันมีมากมายนะคือผมอยากจะยกตัวอย่างหลายๆเรื่องอย่างเช่นทองคำทุกวันนี้ขึ้นมาทำจุดสูงสุดกำไร คือคนที่เทรดเป็นนะก็ได้กำไรนะแต่ผมไม่ได้รีวิวตลาดทองคำต่อไปเพราะว่าเหมือนที่บอกคือผมเทรดเฉพาะ buy side ตลาดมันขึ้นขึ้นขึ้นไปเนี่ยผมก็พยายามจะเดี๋ยวรอให้มันชะลอสักหน่อยแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องต่างๆแต่ประเด็นที่ผมพูดเสมอคือว่าถ้าเรามองเรื่องการอยู่รอดเนี่ยโอกาสอย่างเงี้ยมันมีมาตลอดเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็ทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นหรือแม้กระทั่งคนที่เทรดหุ้นก็ตามมันจะมีทั้งช่วงที่มันดีช่วงที่มันมีโอกาสและในการว่าทำไมคุณบริหารจัดการเงินอยู่รอดแล้วทำให้สภาพจิตใจคุณมันดีเนี่ยนะครับคือที่เล่าขยายความเรื่องนี้เพราะว่าเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้นะคนที่เจอประเด็นเรื่องการเทรดแล้วนอนไม่หลับนะบางคนเทรดแล้วเครียดหัวล้าน ปวดหัวเป็นไมเกรนอะไรเงี้ยคือคนจะเขียนมาปรึกษาเรื่องนี้เยอะนะครับจริงๆแล้วมันเป็น side effect ของการเทรดเพราะว่าพอการเทรดด้วยเงินจริงเนี่ยมีกำไรมีขาดทุนไอ้กำไรไม่ค่อยมีปัญหานะครับเหมือนที่บอกกำไรมัน take care ตัวมันเองได้แต่พอขาดทุนเนี่ยหรือขาดทุนแล้วมันจะเจอผลกระทบทางจิตใจนะครับดังนั้นการจะอยู่รอดแล้วมี state ของจิตใจให้ดีเนี่ยนะเหมือนที่เขาเขียนว่าเขาโจหัวใช้คำว่า Zen of Money Management เนี่ยคือว่ามันช่วยได้เยอะนะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับบทสรุปสั้นๆนะครับอันที่1เนี่ยนะเขาพูดเอาไว้หรือว่าเขียนเอาไว้ผมว่าดีเขาบอกว่า1เนี่ยให้เราเข้าใจระดับความเสี่ยงและการขาดทุนที่รับได้นะครับจริงผมจะพูดในบทความเรื่อง Money Management ไว้เยอะแล้วนะถ้าใครสนใจลองไปอ่านผมจะใช้คำว่า risk per trade นะครับซึ่งคำว่า risk per trade เนี่ยมันคือการที่เรารู้ว่าเราจะยอมรับการขาดทุนที่จะเกิดขึ้นจากการเดิมพันหรือการเทรดในแต่ละครั้งเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่บทความเนี่ยครับเขาสอนไว้ผมก็เรียนรู้จากบทความนี้นะไม่ได้ไม่บอกว่าผมคิดอะไรขึ้นมาเองไม่ใช่คือเขาพูดเสมอว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีขนาดของการรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันดังนั้นให้เรารู้ก่อนนะครับว่าเรารับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมยกตัวอย่างเรื่องนี้บ่อยๆในบทความหรือว่าในวิดีโอที่ผมทำนะยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าคุณมีเงินอยู่1ล้านนะครับคุณอาจจะรับการขาดทุนได้มากแต่ไม่ได้แปลว่าภาวะจิตใจคุณรับได้มากดังนั้นเวลาคุณมอง risk tolerance คุณต้องมอง2มิตินะฮะมิติในเชิงตัวเลขคือว่าคุณรับเงินรับการขาดทุนได้มากแค่ไหนเมื่อเทียบกับเงินที่คุณมีกับมิติหนึ่งคือมิติที่เรียกว่าทางด้านจิตใจผมเคยเห็นหลายคนนะที่มีเงินเยอะๆเนี่ยเพื่อนผมหรือว่าคนรอบตัวที่เขามีเงินเยอะๆเป็น10ล้านหรือมากกว่านั้นเนี่ยเชื่อไหมครับว่าบางทีโทรศัพท์มือถือ iPhone หายเนี่ยนะหรือว่าแม้กระทั่งอะไรบางอย่างหายเนี่ยอาจจะราคาหลักหมื่นเนี่ยแต่เขาก็มีความรู้สึกว่ามันทุกข์มันเครียดคือที่ผมเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมี เรียกว่าระดับของเงินนะฮะที่เรารู้สึกว่าเมื่อเราสูญเสียไปหายไปแล้วมันจะกระทบหรือทำร้ายจิตใจไม่เท่ากัน ตรงนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น risk tolerance ด้วย risk tolerance ในเชิงวิชาการมันมีหลายหลาย feature หลาย key ที่จะประเมินนะครับ แต่ที่ผมสอนเนี่ยคือเราดูง่ายๆ 2 ตัวเรื่องของตัวเลขว่าถ้าเทียบกับฐานเงินใน balance เราเนี่ยเท่าไหร่ที่มันจะเหมาะสม เช่นถ้าคุณมี balance 10,000เหรียญคุณขาดทุนได้ 10%ก็1,000เหรียญอะไรยังอยู่ใน tolerance ที่คุณรับได้ อันที่ 2 ให้ดู tolerance ในมิติของจิตใจนะครับ ว่าจิตใจของเราเนี่ยเรารับการขาดทุนได้มากแค่ไหน ถ้าคุณขาดทุน 1 ไม้ 1,000 เหรียญคิดเป็นเงินไทยสมมุติว่าที่ 36 บาทต่อดอลลาร์เนี่ยสัก 36,000เนี่ยถ้าเงินคุณหายไป 36,000คำถามคือคุณนอนหลับไหม หรือว่าคุณมีจิตใจที่จะสู้ต่อที่จะ recover กลับมาได้ไหม ตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องตอบตัวเองด้วยความซื่อสัตย์นะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมได้บอกคือคนส่วนใหญ่เราจะมองแต่กำไรดังนั้นเวลามีคนมาชวนให้คุณเทรดทอง 5 ล็อต 10 ล็อต หรือชวนให้คุณเทรด forex ทีละหลายหลายล็อต หรือเทรดหุ้นทีละหลายหลายแสนเนี่ยเขาจะพูดแต่ upside คุณจะมองโอ้โหกำไรเนี่ยเทรด 10 ล็อตนี่กำไร1,000เหรียญแป๊บเดียว แต่ต้องคิดอีกมุมนึงด้วยถ้าคุณขาดทุน1,000เหรียญเนี่ยคุณรับได้มากน้อยแค่ไหนทางด้านจิตใจทางด้านเงินที่คุณมี ซึ่งถ้าเขาอธิบายต่อเรื่องนี้น่าสนใจเขาบอกว่าถ้าคุณรับไม่ได้ หรือถ้าคุณรับได้เนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณรับได้แค่ไหน จากนั้นเนี่ยให้คุณบริหารความเสี่ยงมันเพื่อให้มันเบาลงหรือ soft ลง ซึ่งเขาใช้เรื่องของการกระจายความเสี่ยงการกระจายความเสี่ยงมันเป็นเทอมหนึ่งของการเรียกว่าเป็นการ transfer ความเสี่ยงนะครับ ซึ่งไอการยอมรับและว่าได้เท่าไหร่นั่นคือการ accept ความเสี่ยงเป็นตัวเลข แล้วก็ transfer มัน ซึ่งอาจจะกระจายความเสี่ยงในเชิงแนวราบ แนวราบหมายความว่าคุณกระจายไปในเชิง asset ที่แตกต่างกัน เช่นถ้าคุณเทรดทองคำอย่าเทรดทองคำอย่างเดียวนะครับ เทรดสินทรัพย์อื่นร่วมเพื่อกระจายความเสี่ยงไปด้วย เพราะทุกวันนี้คนบอกว่าทองคำคือสินทรัพย์ปลอดภัย แต่จริงๆถ้าคุณดูค่า volatility หรือว่าดูค่าความผันผวนเนี่ยคุณจะพบเลยว่ามันไม่ใช่ทรงของสินทรัพย์ปลอดภัย มันมีความผันผวนที่มาก มีเอฟเฟกจากปัจจัยภายนอกที่เยอะ ดังนั้นถ้าคุณบริหารความเสี่ยงด้วยการกระจายความเสี่ยงไปบ้าง เช่นคุณอาจจะถือพันธบัตร อาจจะเทรดกองทุน หรือว่าอาจจะทำในแง่ของการกระจายความเสี่ยงในหลายมิติเนี่ยมันก็จะช่วยได้ แต่พวกนี้คือการกระจายข้ามสินทรัพย์นะครับ อีกทางหนึ่งเขาเรียกว่าการกระจายแนวดิ่งนะ แนวดิ่งเนี่ยมันจะเป็นเชิงเทคนิคและที่เกี่ยวกับ money management คือแทนที่คุณจะซื้อทองคำไม้เดียวครั้งเดียวเนี่ยคุณอาจจะกระจายซื้อทองคำเป็นโซน หรือว่า advance ไปกว่านั้นเนี่ยให้คุณทำเป็นโมเดล เช่น คุณซื้อทองคำผมพูดเสมอทองคำเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องซื้อด้วยการใช้ leverage เสมอไปนะครับ ทองคำคุณซื้อทองคำที่เป็นทองคำ physical ก็ได้ หรือเป็นตั๋วทองคำก็ได้ แต่พวกนั้นสภาพคล่องต่ำแล้วก็ต้องใช้เงินเยอะงั้นปัจจุบันมันก็มีทางเลือกเช่น Gold Digital ใช่ไหมครับ คุณซื้อทองคำใน Gold Digital ผ่าน Wallet ผ่านแอป อันนั้นไม่ต้องใช้ leverage ไม่ต้องใช้เงินเยอะ แต่ก็เป็นการกระจายความเสี่ยงในเชิงของแนวดิ่งได้ หรือว่าคุณใช้ทางเลือกทองคำที่เป็น SPDR ที่เป็น ETF ที่เป็นอะไรต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งอันนั้นไม่ต้องใช้ leverage นะครับ แล้วก็เรียกว่ามีการใช้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นได้ แต่ก็อย่างที่ได้กล่าวคือว่ามันก็ยังได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงหรือการขึ้นของทองคำแต่คุณลดแรงกดดันที่มาจากการใช้ leverage หรือว่าแรงกดดันเรื่องของเทอมเวลา ซึ่งอันนี้เขาเรียกเป็นการกระจายแนวดิ่งนะ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตจะมาอธิบายให้ฟัง แต่ผมได้บอกว่าเนี่ยปี 2004อ่ะ paper ก็พูดเรื่องพวกนี้แล้ว คือเขาล้ำไปกว่าเราเยอะแล้ว เพราะเขามองในแง่ของการ การมองในเชิงตัวเลขนะครับ ที่จะทำให้ค่าของการขาดทุนหรือว่า risk ที่จะเข้ามาเนี่ยมันถูก soft ลงหรือว่าถูกลดทอนลงนะครับ อันที่2นะครับคือเรื่องการมีระบบเทรดเพราะว่าเหมือนที่บอกครับคุณจะเซนได้เนี่ยหรือคุณจะมีความนิ่งหรือความสบายจิตสบายใจได้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องมีแผนในการตัดสินใจ แล้วก็คิดเอาไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าคุณเทรดไปตามอารมณ์เทรดไปทางจิตใจ ที่มันมีความไม่แน่นอนเนี่ยนะโดยเฉพาะตามตลาดที่มันขึ้นได้ขึ้นคนอื่นเขามีกำไรเราก็อยากซื้อ พอซื้อปุ๊บเดี๋ยวมันลงเราก็เริ่มเครียดอะไรเงี้ยมันไม่มีระบบที่ชัดเจนมันก็ยิ่งยากที่จะจัดการ และขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงที่มันแย่ เช่น ช่วงที่มันถดถอยลงที่มันแย่ลงเนี่ย คือถ้าคุณไม่มีแผนไม่มีระบบในการเทรดเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอาจจะตัดสินใจพลาดได้ เช่นบางคนอาจจะ ซื้อเฉลี่ยถัวเฉลี่ยโดยที่พยายามจะแก้แค้น หรือว่าอยากจะเอาคืนนะแต่เป็นการตัดสินใจที่ทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง หรือว่าดอดาวเพิ่มขึ้นหรือบางช่วงตลาดผันผวนแทนที่คุณจะหยุดรอเนี่ยคุณพยายามที่จะ fight มันด้วยการที่จะเอาชนะ หรือว่าพิสูจน์ตัวเอง มันกลายเป็นว่ายิ่งเข้ายิ่งขาดทุนนะครับ หรือว่าตัดขาดทุนเสร็จราคาดีดใส่หน้า ซึ่งพวกนี้ถ้าเราไม่มีระบบไม่มีแผนเนี่ยมันจะเละนะครับ ดังนั้นเขาบอกตรงนี้ต้องมีกรอบหรือมีแผนที่ดีนะครับ อันที่ 3 คือบริหารจัดการเงินที่เหมาะสมเนี่ยเหมือนที่พี่บอกคือการบริหารจัดการเงินเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์นะครับ ซึ่งคุณทำได้หลายแบบมาก จะใช้ไม่ใช้เลเวลเลทจะใช้เลเวลเลทมากน้อยปานกลางนะครับ จะใช้ระดับ position size ต่างๆ ตามสถานการณ์ เช่นแปรผันไปตามตัวแปร แปรผันไปตาม market risk แปรผันไปตามค่าต่างๆ ซึ่งพวกนี้คือสิ่งที่เราจะเห็นเยอะว่าเยอะมากครับ โดยเฉพาะในหนังสือในโมเดลที่เป็น ถ่ายทอดมาในเชิงของ money management เนี่ยเขาจะใช้เรื่องพวกนี้สอนอธิบาย แล้วก็จะมีความซับซ้อนมากนะครับ ที่ในแง่ของการทำนะคุณลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้มันมีอะไรเยอะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะเริ่มจาก basic พื้นฐานทั่วไป คือว่าเราต้องบริหารจัดการเงินให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็สามารถจะใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรื่อง position size เรื่องการวางแผนเรื่องของการบริหารจัดการขนาดของความเสี่ยงที่เหมาะสมนะครับ อันที่4นะครับคือการเข้าใจพฤติกรรมตลาด อันนี้เป็นเรื่องของประสบการณ์นะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจ คือการเทรดสินค้าอะไรก็ตามนะครับอย่าพยายามเข้าใจว่าคุณมองแค่กราฟแล้วคุณจะรู้จักมัน พยายามดูให้เข้าใจอย่างแท้จริง หรือว่ามองให้เข้าใจอย่างเชิงลึกเชิงเลขเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะจริงๆในบทความนี้เขียนเรื่องค่อนข้างซับซ้อน แต่ผมจะย่อยสั้นๆ ง่ายๆให้ฟังเขาเรียกว่าเป็นสถานการณ์พิเศษเขาเรียกว่าเป็นบางทีเขาเรียกว่าเป็น sig นะแต่ผมใช้แค่3แล้วกันนะคือ 3 sigma event คือถ้าเราพูดง่ายๆคือ จริงผมไม่ค่อยอยากจะลงเชิงวิชาการมาก แต่ว่าผมเล่าให้ฟังงี้แล้วกัน คือสมมุติถ้าคุณเอาข้อมูลของตลาดเนี่ยมาดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าการผันผวนหรือการแกว่งมันเนี่ยมันมีลักษณะยังไง คือเขาตัด cut line ตรงนี้ว่าตรงนี้สมมตินี่คือ2 sigma นะครับเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันไปอยู่ตรงเนี้ยนะที่มันทะลุไปเกิน3 sigma เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเรามอง downside ก็ลบนะ คือเขามองว่าถ้าอีเวนต์อะไรก็ตามของตลาดที่มันเกิดตรงเนี้ยนะ สมมติอันนี้เป็นตลาดอาจจะเป็น gold ก็ได้เป็น gold market นะ หรือว่าอาจจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐ S&P 500 หรือว่าแม้กระทั่งอย่าง Forex เนี่ยอย่าง USD JPY หรือว่าอะไรก็ตามเหมือนกันนะ ถ้าคุณเข้าใจโปรไฟล์ภาพเนี้ยหรือเขามองหรือคุณมองออกเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าถ้าภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบริเวณตรงนี้ฮะบริเวณที่มันเป็น T sigma event เนี่ยมันเป็นจุดที่คุณจะต้อง strategy หรือว่าวางแผนละ เช่นคุณจะใช้ position size มากขึ้นหรือลดลง หรือว่าคุณจะเทรดหรือคุณจะหยุดรอ หรือว่าคุณจะทำอะไรกับมันนะครับ ซึ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าอีเวนต์หรือว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครับ มันคือสิ่งที่เราจะต้องวางแผน โดยเฉพาะการวางแผนรับกับสถานการณ์ที่ไม่ปกติ คือโดยทั่วไปคุณเห็นปกติตลาดจะอยู่ในฝั่งด้าน curve ด้านบวก หรือว่าไม่ใช่ด้านบวกขออภัยอยู่ใน curve ที่อาจจะอยู่ในช่วง1 sigma 2 sigma ซึ่งมันเป็นค่าปกติ แต่พอตลาดเกิด ปรากฏการณ์พิเศษเกิดเป็น T sigma event นะครับที่เขาอธิบายเนี่ยเขาบอกว่าเราก็จะต้องมีแผนพิเศษในการรับมือตรงนั้น เช่น หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆ ถ้าคุณเทรดทองคำเนี่ย แล้วถ้าคุณตื่นมาพรุ่งนี้ราคามันร่วงลง 5% 10%คุณจะทำอะไรกับมันนะแต่จริงๆแล้วถ้าเป็น T sigma event มันต้องลงลึกกว่านั้นนะ แต่ว่าอย่างที่ได้อธิบายคือว่า เรื่องต่างๆ เหล่านี้หรือเรื่องพวกนี้มันคือสิ่งที่คุณจะต้องวางแผนหรือว่าต้องเตรียมตัวเอาไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งบทความก็พยายามจะสื่อถึงเรื่องพวกนี้นะครับ โดยรวมไปถึงอันที่5เนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วพอคุณวางแผนไว้ล่วงหน้าเนี่ยโดยเฉพาะการมองเรื่องการขาดทุนหรือการเสี่ยงเนี่ยหรือความเสี่ยงนะครับ ประเด็นคือว่า เราก็ต้องมองในเรื่องของผลตอบแทนที่เหมาะสมกับความเป็นจริงด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะคือคำว่ามองผลตอบแทนที่เหมาะสมความเป็นจริง คือว่าจริงๆแล้วมันต้องไม่เวอร์เกินไป เพราะทุกวันนี้คนอยากได้กำไรเยอะๆและสิ่งที่คุณเห็นก็โชว์กันนี่ได้กำไรคืนละ1,000เหรียญ3,000เหรียญเนี่ยลองไปดูจริงครับสินค้าบางตัวอย่างเช่นค่าเงินเนี่ยนะบางทีเนี่ยคู่เงินบางคู่เงินเนี่ยวันหนึ่งมันวิ่งแค่2%หรือว่าทองคำมันจะขึ้นวันหนึ่งก็ไม่เกิน 1% 2%แต่ถามว่าทำไมได้กำไรเป็นพันเป็นหมื่นเหรียญหรือบางคนได้กำไรเป็น100%ได้ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันใช้ leverage ในการคูณ และบางครั้งถ้าคุณไปติดกับภาพนั้นว่าต้องได้กำไรเยอะๆเนี่ยคุณไปใช้ตัว leverage ซึ่งเป็นตัวคูณ ซึ่งมันได้กำไรมันดี แต่มันไม่ได้กำไรมันขาดทุนมันขาดทุนหนัก แบบนี้มันก็ทำให้คุณได้กำไรเยอะในวันหนึ่งแต่อีกวันนึงอาจจะเสียเยอะหรือล้างพอร์ตหมดตัวไปก็ได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่หนังสือหรือบทความนี้สอนเขาจะบอกว่าพยายามวางผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยให้มันเหมาะสมกับความเป็นจริง เช่น ตลาดมันมีพฤติกรรมแบบนี้ ถ้าคุณคาดหวังว่า 1 ปีคุณจะได้ผลตอบแทนสัก 35% 40% อันนั้นคือสิ่งที่คุณต้องวางให้เหมาะสมกับความเป็นจริง หรือว่าตลาด 1 เดือนมันมีค่าของการผันผวน เช่นเป็น monthly volatility อยู่ที่ 5%ถ้าคุณมองว่าคุณใช้ leverage ไม่สูงเกินไป แล้วคุณสามารถจะได้สักเดือนละกี่เปอร์เซ็นต์ คุณก็ประเมินให้มันเหมาะสม เพราะว่าในหลักการครับคือว่าพวกนี้มันคือเรื่องตัวเลข มันคือสิ่งที่คุณประเมินไว้ล่วงหน้าได้ แต่ถ้าเกิดคุณ หวังมากเกินไปหรือว่าคาดหวังผลตอบแทนที่มากเกินไป มันจะทำให้เราเสี่ยงเกินความเป็นจริงนะครับ โดยถูกดันจากความโลภดันจากภาวะจิตใจ ซึ่งอันเนี้ย คนเขียนบทความเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ แล้วมันทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันผิดพลาดนะครับ ผมเล่าคร่าวๆเพราะนี่คือส่วนที่เป็น 5 จุดสำคัญที่เขาบอกว่าถ้าเราเข้าใจหลักการเรื่องพวกนี้แล้วเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าจัดการมันได้ดีหรือว่า ทำความเข้าใจกับ 5 ข้อนี้ได้ดีเนี่ย มันจะมีโอกาสที่ทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้สูงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมย้ำไว้ที่ว่าบทความนี้เขาอาจจะไม่ได้เขียนเป็นคำที่เข้าใจง่ายๆ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษนะเขาจะเขียนค่อนข้างจะยาวหน่อย แต่ว่าประเด็นคือว่าเรื่องเหล่านี้เขาพูดไว้ตั้งแต่ปี 2004 ถามว่าทำไมผมถึงไฮไลท์เพราะว่าถ้าเราจำกันได้ 2004 เป็นช่วงที่ตลาดสหรัฐเนี่ยมันยังอยู่ช่วงที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ไม่ได้แย่อะไร มันเพิ่งฟื้นจากช่วง .com มา แต่สิ่งที่จะเห็นคือว่าหลังจากนั้นมา 2008 2009 มันเกิด subprime นะครับ ซึ่งบทความนี้เป็นบทความที่เขียนไว้ก่อนหน้าที่จะเกิด bear market นะครับ แล้วก็เป็นบทความที่เก่า แต่หลายๆเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามันสามารถมาปรับประยุกต์แล้วก็นำมาใช้ได้ค่อนข้างจะดีนะครับงั้นผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าแล้วก็มาถ่ายทอดให้ฟังนะอ่ะโอเคนะครับ ก็คิดว่าคงจะพูดในเรื่องของประเด็นที่อยากจะมาสื่อสารในส่วนของตัวตกผลึกการเทรดไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขออนุญาต รอคำถามนะครับ เพื่อว่าไหนๆเราไลฟ์สดกันแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอทักทายทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะครับ ก็มีหลายท่านมากส่งเข้ามานะผมอ่านอันไหนไม่ทันตกไปขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเวลาผมพูดผมอาจจะไม่ได้มองแชทนะครับ ระหว่างนี้ถ้าใครมีคุยประเด็นที่อยากให้ผมสรุปอะไรให้ฟังสั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีเวลาประมาณสัก10นาทีนะครับ ประมาณ 5-10 นาทีในการอธิบายในส่วนของไลฟ์สดนะครับ ก็เชิญถามเข้ามาได้นะครับ ซึ่งประเด็นถ้าจะคุยกันในวันนี้ก็เอาเรื่องเกี่ยวกับ money management ก็ได้นะหรือว่าการบริหารจัดการเงินก็ได้นะครับ มันจะได้ยังอยู่ใน scope หรือว่าอยู่ในหัวข้อหมวดวิดีโอเดียวกันได้อยู่นะครับ คุณธีรยุทธ์บอกว่าจะรอรีวิวหนังสือนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพยายามทยอยรีวิวให้คืออ่านไว้หลายเล่มมาก แล้วก็ทำเป็นรายชื่อไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาแปะให้อีกทีหนึ่งส่วนใหญ่ผมจะแปะบทความไว้ในเว็บไซต์นะครับ ถ้าใครสนใจลองไปดูในเว็บไซต์ผมได้จะมีหัวข้อเรื่อง money management โดยตรง จะมีบทความที่อธิบายรายชื่อหนังสืออยู่นะครับ ซึ่งก็มีหลายเล่มที่ดีๆ แล้วก็หลายเล่มที่ออกมาใหม่ๆนะ อย่าง 2-3 ปีที่ผ่านมาผมก็ซื้อเก็บเข้ามา 2-3 เล่มเหมือนกัน ก็เป็นเล่มที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็อ่านแล้วก็ได้เติม เพราะแต่จริงๆแล้วจำต้องกล่าวก่อนว่าพวก money management เนี่ยไอ้พวกที่เป็นปรัชญาพื้นฐานหรือว่าแนวคิดพื้นฐานเนี่ยเขาน่าจะเหมือนกันนะครับ คือเขาอาจจะไม่ได้ปรับปรุงอะไรใหม่ แต่ในเรื่องของเทคนิค หรือว่าเรื่องการวางแผนเนี่ยมันจะมีการปรับปรุงใหม่ โดยเฉพาะโมเดลที่มันมีการแปรผันตามตัวแปรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะยุคใหม่ๆ เขาจะทำพวกนี้ค่อนข้างซับซ้อนขึ้นนะ รีวิวหนังสือก็รอหน่อยนะครับคงใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพยายามจะรีวิวให้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าหรือว่าครั้งหน้าที่ผม ไลฟ์เนี่ยผมจะตอบคำถาม ผมจะขออนุญาตเอาคำถามในอีเมลมาด้วยนะเพราะหลายท่านส่งอีเมลมาผมก็ตอบ ไม่ค่อยทันนะพูดตรงๆบางครั้งมันเยอะนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมเอาไว้ที่นะครับ ยังไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณท่านมากนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณท่านที่เข้าเป็นสมาชิกนะครับ ส่วนสมาชิกนะครับที่เข้ามาเป็นสมาชิกที่ช่วยเลี้ยงกาแฟเลี้ยงขนมทีมงานนะแล้วก็ผมเนี่ยก็ผมพยายามจะจัดหัวข้อ บรรยายพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวในเดือนเมษายนนี้ก็จะมีอีกหลายอันที่ออกมานะครับ จะเป็นเหมือนบทความเวิร์กช็อปนะฮะที่เป็นยาวๆค่อนข้างจะยาวประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ก็ พยายามจะเตรียมเอาไว้ให้สำหรับสมาชิกพิเศษนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขออนุญาตจบการบรรยายในหัวข้อของตกผลึกการเทรดใน episode ที่ 1 ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไงก็ตามนะครับ เจอกันอีกทีในช่วงต่อไปนะครับ พยายามจะทำในเดือนนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อจะได้คุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ วันนี้ไว้ที่นี้นะครับ สวัสดีครับ